นับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ สอง กุมภาพันธ์ ท่ามกลางกระแสกังวลที่เกิดขึ้นรวมถึงคำถามนะคะว่าจะเกิดภาพซ้ำรอยเหมือนในวันเลือกตั้งล่วงหน้า ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาหรือไม่ ที่ได้เห็นผู้ชุมนุมไปปิดล้อมเขตเลือกตั้งต่างๆ รวมถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ รวมถึงคำถามที่เกิดขึ้นด้วยนะคะว่าหลังวันเลือกตั้งจะเกิดอะไรขึ้นกับการทำงานของรัฐบาลรักษาการ จะมีกลไกการทำงานของรัฐสภาจะเปิดประชุมสภาได้หรือไม่แต่ที่วันนี้ประกาศออกมานะคะก็คือแกนนำกลุ่มกปปสหลังจากที่วันนี้ประชุมกัน ระบุว่าวันที่ ที่จะมีการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์จะไม่เดินทางไปปิดล้อมเขตเลือกตั้งต่างๆนะคะ ขณะที่จากวันนี้ไป สาม วันถัดจากนี้ก็คือจะเดินชุมนุมใหญ่นะคะเพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งค่ะเป็นจุดยืนของกลุ่มกปปสที่ออกมานะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก มกราคม ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งอย่างน้อย สาม ท่านตัดสินใจยื่นใบลาออกแล้วนะคะ ผู้อำนวยการเขตจะต้องทำหน้าที่เป็นประธานกกตเขตด้วย คุณคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาได้พูดคุยกับผู้อำนวยการเขตบางกะปิค่ะที่ระบุว่าตัดสินใจลาออกเพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวจากการทำหน้าที่ประธานประธานกกตเขตแต่ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ผอ.เขตต่อไปเพื่อสนับสนุนการเลือกตั้งค่ะ
อยากเลือกตั้งน่ะ ก็จบจบไปนี้ แต่เจ้าหน้าที่ไม่ทำงานค่ะ
คัดค้านของเราไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้ผลักพี่ไม่ได้อะไรพี่เลย
แล้วก็รีบเลือกไปไหนปฏิรูปก่อนลูกหลานเป็นหนี้เท่าไหร่
ทราบข่าวว่าท่านผอเนี่ยตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเขต เหตุผลในการตัดสินใจคืออะไรคะ
ครับ เหตุผลในการตัดสินใจนะครับเกิดจากว่าปัจจุบันเนี้ย สภาพการเมืองของเราเนี่ยแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆมากมาย
ค่ะ
นะครับภาพที่มันออกมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่าเราข้าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมีผู้บัญชาสูงสุดนะครับผู้ว่าก็สังกัดพรรคการเมือง นะถ้าเราเป็นข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นกลางการที่ผมลาออกไม่ได้หมายความว่าผมจะปฏิเสธไม่มีการเลือกตั้งนะครับไม่ใช่ผมยังรับผิดชอบเรื่องการเลือกตั้งเหมือนเดิมวันที่สองกุมภาพันธ์ก็จะมีการเลือกตั้งโดยผมจะดำเนินการให้ทั้งหมด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผมลาออกจากหมวกใบหนึ่งคือประธานกกต
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ผู้อื่นมาทำหน้าที่แทน นะครับเพื่อตัดสินใจบางเรื่องเช่น สมมติว่าถ้าม็อบมาล้อมนะ มาเป็นสำนักงานเขตนะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องตัดสินใจแทนผมว่า จะหยุดหรือว่าจะลุย ตรงนั้นนะถ้าหากว่าผมหยุดปุ๊บป้าอาจจะมองเอ๊ะสมยอมหรือเปล่า
เห็นภาพวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของเขตบางกะปิเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งได้ แม้กระทั่งท่านผอเองเนี่ยก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ใช่ครับ
ประกบมาด้วยในการเดินทางเข้าไปดูพื้นที่ของหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ ปัญหาในวันนั้น มันหนักหนาขนาดไหนยังไงบ้าง
เอ่อวันนั้นนะครับเราก็พยายามที่จะเจรจานะครับสองรอบ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เจรจาแล้วผมก็เอาตามผู้กำกับเอาทางตำรวจรองผู้บังคับการสื่อเข้าไปด้วยนะครับก็คุยกันม็อบเขาก็ไม่ยินยอมนะครับเขาก็ไม่ยินยอมก็บอกเขาต้องการจะปิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมก็ได้ปรึกษากับตำรวจแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่อท่านรับไหวไหมผมก็ปรึกษากับตำรวจว่าถ้าท่านรับไหวนะครับท่านก็ต้องเคลียร์ม็อบให้ผม
ค่ะ
เพราะว่าการเคลียร์ม็อบเป็นเรื่องของฝ่าย ของตำรวจซึ่งมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือจัดการเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ปรากฏทางตำรวจบอกว่าดูท่าจะลำบากนะครับเพราะมันมีผลกระทบมากมาย
ค่ะ
นะครับก็เลยจำเป็นต้องหยุดนะครับ
ถือว่ามีความพร้อม สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหรือว่ายังขาดอะไรอยู่คะตอน
เอ่อปัจจุบันนี้นะครับสถานที่เลือกตั้งนะครับเขาปฏิเสธออกมามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับเขาเข้าปฏิเสธมา ขณะนี้ยังมีหลายสถานที่ที่เรายังหาไม่ได้แต่เดิมเราใช้อยู่แต่ปัจจุบันเขาปฏิเสธ
ค่ะ
สองคณะกรรมการประจำหน่วยของเรายังขาดร้อยยี่สิบคน
หนึ่งร้อยยี่สิบคน
นะครับเราแจ้งให้คสคสมทราบแล้ว เราก็พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชครับใช้ความพยายามทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับแต่เราก็เห็นใจภาคเอกชนเหมือนกันซึ่งเขาปฏิเสธเรา แม้แต่ว่าเขาก็เกรงใจผมนะครับเขาก็เกรงใจผมแต่เขาก็ต้องปฏิเสธ พอปฏิเสธปุ๊บเราก็ยังคว้างอยู่เคว้งคว้างอยู่ยังหาไม่ได้อยู่ นะครับเราก็ใช้ความพยายามสุดพระกำลังเลยครับ
ค่ะ
ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจข้าราชการกรุงเทพมหานครทั้งหมดนะครับ เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดและเป็นกลางที่สุด และการตัดสินใจของผมนะครับผมไม่ได้ปรึกษาใครทั้งสิ้น นะครับตัดสินใจด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องไม่มีการเมืองเข้ามาบังคับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอยากให้มองภาพของข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับว่าเป็นข้าราชการที่พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วนะครับ